ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ หลังจากที่หายไปหนึ่งวันนะคะแอดมินก็กลับมาแล้ว มาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่องตรวนสวาทในรอยแค้นนะคะ ซึ่งวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่สามแล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ตรวนสวาทในรอยแค้น เรื่องโดยพรชนก ช่วงค่ำหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่มหาวิทยาลัยแล้ว นักศึกษาต่างเดินทางกลับบ้าน รวมถึงพอใจด้วยเช่นกัน เมื่อมาถึงรถที่จอดอยู่ เธอก็ถึงกับหน้าเสียไปทันที เพราะรถของเธอล้อแบนทั้งล้อหน้าและล้อหลัง หากจะเรียกช่างตอนนี้คงใช้เวลานานทีเดียว เธอจึงคิดว่าจะนั่งแท็กซี่กลับ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้เรียกรถ รถยนต์คันหรูก็มาจอดข้างๆเธอ หญิงสาวหันไปมอง พร้อมกับกระจกที่ลดลง พอใจ รถเป็นอะไรหรอ เจ้าของรถเอ่ยถาม รถยางแบนนะทัศน์ เมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลย งั้นขึ้นมา เดี๋ยวทัศน์ไปส่ง เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น พร้อมกับเปิดประตูก้าวลงมาจากรถ แล้วเดินอ้อมไปเปิดประตูให้หญิงสาว เธอยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมามอง เห็นว่าช้าไปมากแล้ว เกรงว่าจะทำมื้อค่ำให้เจ้านายทานไม่ทัน เธอจึงตัดสินใจขึ้นรถไปกับอินทัศน์ ขอบคุณมากนะทัศน์ พอใจกำลังรีบเลย หลังจากขึ้นรถได้ เธอก็เอ่ยขอบคุณเจ้าของรถ เกือบหนึ่งชั่วโมงต่อมา รถยนต์คันหรูก็มาจอดที่หน้าประตูบ้านหลังใหญ่ หญิงสาวก้าวลงจากรถ ตามมาด้วยชายหนุ่ม เจ้าของใบหน้าหล่อเหลา ขอบคุณมากนะทัศน์ที่มาส่ง เธอหันมายิ้มให้เขาเป็นการขอบคุณ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ งั้นพอใจเข้าบ้านก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันจ้ะ หญิงสาวเอ่ยก่อนจะหมุนตัวเดินเข้าประตูไป แต่ยังไม่ทันที่จะได้เดินไปไหน มือหนาก็คว้าเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวสิพอใจ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หญิงสาวหันมาสบสายตาคมคู่นั้น สองมือหนาจับมือเธอขึ้นมากุมเอาไว้ พอใจรู้ใช่ไหม ว่าทัดคิดยังไงกับพอใจ เขาตัดสินใจเอ่ยถาม เธอเองก็ได้แต่พยักหน้ารับ ทัดอยากขอให้พอใจ เปิดใจให้ทัดหน่อยได้ไหม ทัดอยากมีช่วงเวลาดีๆกับพอใจ ก่อนจะไปเรียนต่อเมืองนอก มันจะเป็นการให้ความหวังทัดหรือเปล่า พอใจเคยบอกทัดไปแล้ว ว่าระหว่างเราอ่ะเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้น เธอบอกออกไปตรงๆ ทัดก็ไม่ได้บังคับนี่ว่าเราต้องคบกันเป็นแฟน ทัดต้องการแค่ช่วงเวลาดีๆระหว่างเราเท่านั้นแหละ การที่เรารักใครสักคน บางครั้งก็ไม่จำเป็นหรอกนะ ว่าอีกคนจะต้องรักตอบ แค่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันน่ะมันก็มากเกินพอแล้ว จบคำพูดของอินทัศน์เธอก็นิ่งไปสักครู่ก่อนจะเอ่ยบางอย่างออกมา เอาเป็นว่าพอใจยินดีที่จะทำให้เพื่อนรักคนนี้สบายใจนะ เธอว่ายิ้มยิ้มทำเอาอีกคนฉีกยิ้มกว้างออกมาด้วยความดีใจ ขอบคุณมากนะพอใจ ขอบคุณมาก ในตอนนี้อินทัศน์ดีใจจนพูดอะไรไม่ถูกจนเผลอเอื้อมร่างบางเข้ามากอด เมื่อนึกขึ้นได้จึงรีบผละออก ขอขอโทษนะ คือทัศน์ดีใจจนลืมตัวไปหน่อยพอใจอย่าโกรธทัศน์เลยนะ รีบเข้าบ้านเถอะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เธอยิ้มน้อยๆก่อนจะเดินเข้าบ้าน จากนั้นอินทัศน์ก็เคลื่อนรถออกไปเช่นกัน แต่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำระหว่างเขาและเธออยู่ในสายตาของภูเมฆตลอด อ้าวคุณภูกลับมาแล้วเหรอคะ หญิงสาวหันไปตามเสียงเห็นเจ้าของบ้านเดินเข้ามาในครัวแต่ไม่มีคำตอบสำหรับคำถามเมื่อสักครู่ เธอจึงเปลี่ยนคำถามใหม่ วันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะเจ้านาย ดูท่าทางอารมณ์ดีเป็นพิเศษจังเลยนะ เมื่อได้รับคำตอบที่ไม่ตรงคำถามเธอจึงหันขวับไปมองหน้าเขาทันที ก็ไม่รู้จะอารมณ์เสียไปทำไมนี่คะ แล้วรถไปไหนทำไมไม่ขับกลับบ้าน เจอคำถามนี้เธอเองก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขาคงไม่เห็นรถจอดที่โรงจอดรถจึงได้ถามแบบนี้ รถยางแบนค่ะก็เลยจอดไว้ที่มหาลัยพรุ่งนี้จะเรียกช่างเข้าไปดูให้ พอใจตอบตามความจริง รถยางแบนหรือว่าอยากให้ผู้ชายมาส่งกันแน่ น้ำเสียงของเขาเริ่มเข้มขึ้นอาจจะเป็นเพราะแอลกอฮอล์ที่เพิ่งดื่มเข้าไปนั่นเอง อย่ามาหาเรื่องกันนะคะคุณภู หาเรื่องอะไรก็ฉันเห็นกับตาว่ามีผู้ชายมาส่งเธอถึงหน้าบ้าน กอดกันกลมอีกต่างหากอย่างนี้จะเรียกว่าหาเรื่องได้ยังไงกัน ยิ่งนึกถึงภาพที่เห็นเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมายิ่งรู้สึกหงุดหงิด เขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องรู้สึกแบบนี้ด้วย ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของเขาเลยแม้แต่น้อย นี่คุณแอบดูฉันเหรอ เธอแหวใส่เขา กอดกันกลมอยู่หน้าบ้าน ยังจะมาว่าฉันแอบมองอีกเหรอ เขาก็ไม่อ่อนข้อให้เธอเช่นกัน เมื่อนึกไปแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่า เธออยากจะเขกหัวตัวเองเหลือเกิน ที่ไม่ระวังตัวจนเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น <laughs> เห็นผู้ชายเป็นไม่ได้เลยนะ ตัวสั่นเชียว นี่คุณ อย่ามาพูดจาหมาหมาแบบนี้นะ เธอว่าอย่างไม่เกรงกลัว เมื่อเขาพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริง พูดความจริง รับไม่ได้หรือไง เขาว่าพลางเดินเข้ามาใกล้ ความจริงที่คุณใส่ร้ายคนอื่นน่ะเหรอ หญิงสาวเชิดหน้าถามกลับ ก็เรื่องที่ว่าเห็นผู้ชายแล้วตัวสั่นนะสิ สงสัยจะจริงนะ เพราะตั้งแต่ฉันเดินเข้ามาใกล้ เธอก็เริ่มสั่นละ นี่คุณ คราวนี้เธอแหวใส่เขาทันที ทำไม จะตบฉันงั้นเหรอ ก็เอาสิ ตามสบายเลย แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าตบมา ฉันจูบกลับ ไม่เพียงแต่พูดเปล่า ในตอนนี้เขาเริ่มเดินเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าที่โน้มเข้ามาใกล้นั้นทำให้เธอรับรู้ได้ถึงกลิ่นแอลกอฮอล์ที่เขาดื่มเข้าไป อย่าเข้ามานะคุณภู ไม่งั้นน่ะ ฉันตบคุณจริงๆด้วย อย่าคิดว่าฉันไม่กล้านะ หญิงสาวเริ่มกลัวขึ้นมาทันที ค่อยๆถอยหลังหนี แต่สุดท้ายก็ถอยไปติดเคาน์เตอร์อ่างล้างจาน จึงไปต่อไม่ได้แล้ว กลัวอะไรล่ะ ทำไมต้องถอยหนี อย่าเก่งแต่ปากสิ เขาว่าพร้อมรอยยิ้มร้าย ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรต่อ ฝ่ามือน้อยก็ฟาดลงมาที่แก้มขวาของเขาเต็มแรง แต่มีหรือที่เขาจะยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ ริมฝีปากหนาฉกวูบมาที่ปากอวบอิ่ม เป็นจูบที่จาบจ้วงและเอาแต่ใจที่สุด พอใจพยายามขัดขืนสุดแรง แต่เธอก็ไม่สามารถต้านทานแรงยักษ์อย่างเขาได้ ที่สุดแล้วเธอก็อ่อนระทวย ราวกับขี้ผึ้งลนไฟ เมื่อหมดแรงจะต้านทานเขาอย่างที่ใจต้องการ จากจูบที่ดุดันกลายมาเป็นนุ่มนวล จนเธอเผลอสนองจูบเขาไปโดยไม่รู้ตัว ร่างของเธอถูกเขาอุ้มขึ้นมานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รู้ตัวอีกที แผ่นหลังก็แตะโซฟาอ่อนนุ่มนั่นแล้ว ภูเมฆอุ้มร่างอรชรออกมาที่ห้องรับแขก โดยมีแสงไฟจากห้องครัวสาดส่องพอมองเห็นทางได้ แต่ภายในห้องรับแขกค่อนข้างมืด เพราะด้านนอกมีเพียงแสงไฟจากสนามหญ้าที่อยู่ห่างออกไปเท่านั้น ไฟในห้องไม่ได้เปิดเอาไว้ ตอนนี้ภูเมฆพรมจูบไปทั่วใบหน้าและลำคอระหงของเธอ มือหนาจัดการกับชุดนักศึกษาของเธอจนพ้นร่าง ไม่นะคะคุณภู อย่าค่ะ เธอพึมพำเสียงเบาอยู่ในลำคอ แต่ร่างกายกลับไม่ต่อต้านเลยแม้แต่น้อย ปล่อยให้เขาเชยชมอยู่อย่างนั้น สงสารพอใจเถอะค่ะ ปล่อยพอใจไปเถอะนะคะ หญิงสาวใต้ร่างอ้อนวอนเขาอีกครั้ง ชอบนักไม่ใช่เหรอ ชอบยั่วผู้ชายเนี่ย ให้เขามาส่งจนถึงบ้าน อยากมีผัวจนตัวสั่นละสิท่า <laughs> ฉันนี่ล่ะ จะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอเอง พูดจบ เขาก็ทำตามอย่างที่พูดทันที พอใจคิดจะอ้อนวอนเขาอีก แต่เธอกลับเปลี่ยนความคิด เพราะในตอนนี้อารมณ์เขากำลังลุกโชน การพูดอะไรออกไป น่าจะเป็นการเติมเชื้อไฟมากกว่า เธอเลือกที่จะเงียบและยอมรับชะตากรรม น่าจะเป็นทางออกที่ดี เธอยอมให้เขาย่ำยีพรหมจรรย์ที่เธอหวงแหนนักหนา โดยไม่ขัดขืนเลยแม้แต่น้อย กว่าพายุอารมณ์จะสงบลงไปได้ ก็นานหลายนาทีเลยทีเดียว น้าเธอทำให้แม่ฉันตรอมใจตาย เธอต้องรับผิดชอบ ฉันจะทำให้เธอทุกข์ทรมาน เหมือนที่แม่ฉันได้รับ มือหนาเชยคางมนขึ้นมาสบตาเขา ดวงตาคู่คมสารสบสายตาดุของเขาไม่ยอมลดละเช่นกัน หญิงสาวกำหมัดกัดฟันแน่น แต่ไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่น้อย จะไม่พูดอะไรสักหน่อยเลยเหรอ น้ำเสียงเหยียดหยามดังขึ้นอีกครั้ง ป่วยการที่จะพูด เพราะถึงยังไงพูดไปคุณก็ไม่เชื่ออยู่ดี เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ใครบอกอะไรไม่เคยฟัง สะใจคุณหรือยังล่ะคะ ถ้าสะใจแล้วฉันก็ขอตัวก่อน พูดจบก็คว้าเสื้อผ้ามาแนบกาย ก่อนจะลุกขึ้นแล้วเดินเร็วไปที่ห้องของตนเองอย่างรวดเร็ว เมื่อปิดประตูเรียบร้อย พอใจก็ปรีไปที่ห้องน้ำ เปิดน้ำฝักบัวราดรดตัวทันที เธอใช้มือวักน้ำมาล้างที่ริมฝีปาก ราวกับว่าต้องการให้คราบราคีที่เขาฝังเอาไว้ในร่างกายของเธอให้หลุดพ้นออกไป พอใจใช้มือถูริมฝีปากจนแดงกว่าเดิม จากที่แดงและบวมจากการถูกจูบและดูดดึงอย่างเอาแต่ใจของเขา กว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไป หญิงสาวจึงออกมาจากห้องน้ำ เธอล้มตัวลงนอนบนที่นอนนุ่ม พยายามข่มตาให้หลับ เพื่อจะให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ แต่อย่างไร เธอก็ไม่สามารถทำให้ตาหลับลงได้ มันยังคงค้างแข็งอยู่อย่างนั้น เหลือบมองนาฬิกา เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว อีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ที่ชั้นสองของบ้านหลังใหญ่ ชายหนุ่มเดินวนเวียนอยู่นานแล้วเพราะนอนไม่หลับ เขาจึงตัดสินใจลุกมาจุดบุหรี่สูบที่ระเบียงด้านนอก ความคิดต่างๆก็ลอยวนเข้ามาในหัวอยู่ดี ไม่รู้จะทำอย่างไร สุดท้ายก็ลงมาหาอะไรดื่มที่ชั้นล่าง เผื่อมันจะทำให้เขาลืมอะไรๆที่อยู่ในหัวตอนนี้ได้บ้าง เมื่อดื่มไปสักพักก็เริ่มเมาอีกครั้ง จะไม่ให้เมาได้อย่างไรกัน เพียงแค่ชั่วโมงเดียวเหล้าก็หมดไปแล้วหนึ่งกลม เมื่อเริ่มได้ที่ ใบหน้าสวยหวานของพอใจก็ลอยเข้ามาในหัวเขาอีกครั้ง สลับกับภาพใบหน้าอมทุกข์ของแม่เมื่อตอนป่วย สภาพของแม่ในตอนนั้นไม่ต่างอะไรกับซากศพที่เดินได้ จากคนที่เคยดูแลตัวเองดีตลอดเวลา แต่ในตอนนั้นท่านไม่สนใจตัวเองแม้แต่น้อย ส่วนพ่อไม่ต้องพูดถึง น้อยมากที่จะเข้ามาดูแลภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก มีเพียงเลขาคนสนิทอย่างพิมรดาเท่านั้นที่ดูแลแม่ทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ตาสว่าง เมื่อเขาเห็นพ่อเดินออกจากห้องของพิมรดา คนที่เขาคิดว่าซื่อสัตย์กับแม่มากที่สุด พ่อเป็นชู้กับเลขาส่วนตัวของแม่ เพราะอย่างนี้นี่เองที่ทำให้แม่ของเขาตรอมใจจนต้องล้มป่วย คิดมาถึงตรงนี้ก็ทำให้ไฟแค้นของเขาโหมกระพือขึ้นอีกครั้ง ฉันจะเอาคืนเธอให้สาสม นางพิมรดา เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง ก่อนจะลุกเดินไปที่ประตูห้องหนึ่ง ยืนอยู่อย่างนั้นสักพัก คิดว่าจะเปิดประตูดีหรือไม่ ที่สุดแล้วเขาก็เดินจากตรงนั้นไป แต่เพียงไม่กี่นาทีก็กลับมาใหม่ พร้อมกับพวงกุญแจในมือ แล้วจัดการไขทันทีที่เดินมาถึง หญิงสาวที่กำลังเคลิ้มสะดุ้งตัวตื่นทันที เมื่อประตูห้องถูกเปิดออก เธอเพิ่งรู้ตัวในตอนนี้เองว่า พลาดที่ลืมล็อกกลอนประตู จนเขาไขเข้ามาได้อย่างง่ายดาย ทำไมต้องทำท่ากลัวขนาดนั้นด้วยล่ะ เขาเอ่ยเสียงหยัน เมื่อเห็นพอใจลุกขึ้น แล้วถอยไปพิงหัวเตียง กระชับผ้าห่มเข้าหาตัวด้วยความกลัว ดูจากท่าทางเขาแล้ว คงจะดื่มมาไม่น้อยเช่นกัน เขาเข้ามาแบบนี้ต้องการอะไรกันแน่นะ มารยาทน่ะ มีไหมคุณ เข้าห้องคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ มันไม่น่ารักเลยนะ เมื่อตั้งสติได้ก็แหวใส่เขาทันที ไม่จำเป็นหรอก ในเมื่อที่นี่คือบ้านของฉัน คุณต้องการอะไรอีกไม่ทราบ ก็ไม่ต้องการอะไรมากหรอก นอกจากความพินาศย่อยยับของเธอกับน้าเท่านั้น ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะนั่นมันหมายถึงชัยชนะที่ฉันต่อสู้เพื่อแม่ฉัน น้ำเสียงและแววตาของเขาในตอนนี้ใช้แววดุดันอย่างเห็นได้ชัด คุณก็จ้องแต่จะแก้แค้นแล้วก็โทษคนนั้นคนนี้ตลอดเวลา แต่คุณไม่เคยย้อนกลับไปมองสิ่งที่แม่คุณทำเลย คุณเคยถามคนอื่นบ้างไหมว่าแม่คุณน่ะทำอะไรกับใครเขาไว้บ้าง คราวนี้เธอเสียงดังใส่เขาอย่างลืมตัว เมื่อนึกขึ้นได้ก็รีบเก็บอาการทันที เกือบจะเผลอพูดอะไรออกไปอีก ปากดีแบบนี้ คิดว่าฉันจะใจดีปล่อยเธอด่าได้ตามใจชอบงั้นเหรอ เขาตวาดกลับด้วยอารมณ์ไม่ต่างกัน ก็เอาสิ จะทำอะไรก็เชิญ ฉันมันก็แค่ลูกไก่ในกำมือคุณอยู่แล้วนี่ จะบีบหรือจะคลาย ก็เชิญ ผู้ชายอย่างคุณน่ะ ฉันไม่กลัวหรอก หญิงสาวเชิดหน้าท้าทายอย่างถือดี ทำให้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เกิดอยากจะเอาชนะขึ้นมา ร่างหนากระโจนเข้าหาเธอทันที ราวกับเสือจ้องขย้ำเหยื่อ แต่มีหรือที่เธอจะกลัว เขาอยากจะทำอะไรก็ให้เขาทำไป หน้าที่ของเธอคือรับกรรมที่ไม่ได้ก่อนั้น เธอเองก็ได้แต่หวังว่า สักวันเขาจะรู้ความจริงทุกอย่าง และวันนั้นจะเป็นวันที่เธอได้รับอิสรภาพจากแรงแค้นของเขา พายุอารมณ์โหมกระหน่ำเข้าหาเธออีกครั้ง อย่างไร้ความปราณี กว่าจะสงบลงได้ก็ปาไปเกือบเช้า จนเธอและเขาหมดแรงไปกันทั้งคู่ สองหนุ่มสาวหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า แสงแดดจากหน้าต่างส่องลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาด้านในห้อง ทำให้คนทั้งสองรู้สึกตัวตื่นเกือบจะพร้อมกัน นาฬิกาที่ผนังบ่งบอกว่าเป็นเวลาสิบโมงแล้ว พอใจทำท่าจะลุก แต่เธอก็ต้องล้มตัวลงนอนอีกครั้ง เพราะอาการปวดจี๊ดที่หัวอย่างแรงนั่นเอง ฉันหิวแล้ว ไปทำอะไรให้กินหน่อย เจ้าของบ้านว่าเสียงเข้ม เธอจึงพยายามยันกายลุกขึ้น เดินเข้าห้องน้ำ ก่อนจะทำหน้าที่ของตัวเองต่อ เธอทำข้าวต้มกุ้งไว้ให้เขา เป็นอาหารง่ายๆ ที่เธอคิดว่าน่าจะใช้เวลาน้อยที่สุด จากนั้นก็ตั้งโต๊ะเอาไว้ พร้อมกับกาแฟหอมกรุ่นในแก้วใบเล็กที่ตั้งอยู่ข้างกัน เธอเดินเข้าห้องตัวเองอีกครั้ง หมายจะอาบน้ำแต่งตัวออกไปซื้อยาคุมฉุกเฉินหน้าปากซอยมาทาน แต่ด้วยอาการที่ปวดหัว หนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากอาบน้ำแล้ว เธอจึงกินยาแก้ปวดลดไข้ไป จากนั้นก็ล้มตัวลงนอน กะว่าอาการปวดลดลงแล้ว จะออกไปซื้อยาอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่มันก็กลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะเธอรู้สึกตัวตื่นมาอีกที ก็ปาเข้าไปเกือบจะห้าโมงเย็นแล้ว ร่างอันบอบบางของเธอ ดีดตัวลุกจากที่นอน ล้างหน้าล้างตาเสร็จก็ไปที่ครัว แต่ยังไม่ทันได้ถึง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นซะก่อน ทำตัวยังกับเจ้าของบ้าน งานการไม่มีทำหรือยังไง ถึงได้แต่เอาแต่นอนแบบนี้ ฉันจ้างเธอมาทำงานให้นะ ไม่ได้จ้างมานอน หัดมีความรับผิดชอบซะบ้างสิ เจ้าของบ้านนั่งหิ้วท้องรอตั้งแต่บ่ายแล้วนะเนี่ย เขาร่ายยาวพร้อมกับสายตาไม่เป็นมิตร แล้วทำไมคุณไม่โทรปลุก หรือว่าหาอะไรง่ายๆทานไปก่อนล่ะคะ อาหารสำเร็จรูปในตู้เย็นก็มีตั้งหลายอย่าง เธอเองก็ไม่ได้ชอบนักหรอก ผู้ชายปากร้ายแบบนี้ ไหนๆก็มองเธอไม่ดีอยู่แล้วนี่ ส่วนสักหน่อยจะเป็นไรไป ยังไงยังไงเขาก็ไม่กล้าไล่เธอออกอยู่แล้ว อย่ามาต่อปากต่อคำกับฉันได้ไหม ฉันหิว มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป เสียงของเขาเริ่มดังกว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมา พอใจจึงหันหลังเดินเข้าครัวไปทันที อันที่จริงเขาเข้าไปปลุกเธอที่ห้องรอบหนึ่งแล้วล่ะ แต่เจ้าของห้องหลับสนิท อีกทั้งยังตัวร้อนอีกด้วย เขาจึงเลือกที่จะเดินออกมาเงียบๆ จัดการอุ่นอาหารสำเร็จรูปทานรองท้องไปพลางๆก่อน เขาเองก็มีส่วนทำให้เธอต้องเป็นแบบนั้น เวลาที่ดื่มแอลกอฮอล์มักจะมีอารมณ์ที่รุนแรงเสมอ นั่นจึงอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอไม่สบายก็เป็นได้ อาหารพร้อมแล้วนะคะคุณภู พอใจเดินเข้ามาบอกเมื่อเธอตั้งโต๊ะเสร็จ จากนั้นเขาก็เดินตามเธอเข้าไปในห้องอาหาร เมื่อเจ้าของบ้านนั่งเรียบร้อย เธอก็ตักข้าวให้ และถอยไปยืนมือประสานกันอยู่ข้างโต๊ะ นั่งลงสิ จู่ๆเสียงทุ้มก็ดังขึ้น คะ ฉันบอกให้นั่งลงไง เขาย้ำด้วยน้ำเสียงดุๆ นั่งไม่ได้หรอกค่ะ ดิฉันไม่กล้าตีตนเสมอคุณหรอก จะนั่งดีๆ หรือต้องให้ฉันอุ้มมานั่ง จบคำพูดของเขา เธอก็เดินมานั่งตรงข้ามกันกับเขาทันที ตักข้าวใส่จาน แล้วทานเป็นเพื่อนฉัน อย่าพูดมากด้วย ฉันรำคาญ เขาปรามเอาไว้ เพราะรู้ดีว่าเธอจะพูดอะไร ซึ่งหญิงสาวเองก็ได้แต่ทำตามที่เขาบอก แล้วนั่งทานเงียบๆ จนมื้อค่ำผ่านไป พอใจเก็บจานชามไปล้างทำความสะอาดครัวเสร็จ ก็เกือบจะสองทุ่ม อาการปวดหัวตัวร้อนเริ่มออกอาการอีกครั้ง เธอจึงรีบอาบน้ำกินยาแล้วเข้านอน ลืมเสียสนิทไปเลยว่า ตั้งใจจะไปซื้อยาคุมฉุกเฉินมากิน คืนนั้นภูเมฆเดินวนไปมาด้วยความกระวนกระวายใจ เพราะเป็นห่วงเธอ เห็นอาการเมื่อตอนหัวค่ำแล้วก็อดสงสารไม่ได้ จวบจนกระทั่งเวลาล่วงเลยจนถึงเที่ยงคืน เขาก็ตัดสินใจเดินไปที่ห้องของเธอ ร่างบางนอนขดอยู่บนเตียงโดยไร้ผ้าห่ม ด้วยเป็นกังวลว่าอาการที่เป็นอยู่จะไม่หาย เธอจึงอัดยาไปหลายเม็ด ผลที่ตามมาก็คือ การหลับไปโดยไม่รู้ตัว หลับสนิทเสียด้วย ขนาดเขาเปิดประตูเข้ามาตั้งนาน เธอยังไม่รู้สึกตัว หนาว พ่อจ๋าแม่จ๋า หนาวเหลือเกิน เธอเอ่ยออกมาเบาๆ พร้อมกับกอดตัวเองแน่น ทำให้เขารู้ว่า เธอละเมอและคงจะหนาวจริงๆ แม้จะไม่เปิดแอร์ แต่เธอก็เปิดหน้าต่างรับลมเอาไว้ ทำให้อากาศยามค่ำคืนแบบนี้เย็นกว่าปกติ ภูเมฆดึงผ้าห่มมาคลุมกายให้เธอ ก่อนที่เขาจะสอดร่างเข้าไปใต้ผ้าห่มข้างๆร่างนุ่มนิ่ม แต่เธอก็ยังดิ้นไปมา คล้ายๆกับว่ายังไม่คลายหนาว เขาจึงรั้งร่างบางนั้นเข้ามากอด ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างจากเมื่อคืนมาก เขารู้สึกอบอุ่นที่มีเธออยู่ในอ้อมกอด บางทีก็อยากกอดเธอเอาไว้นานๆแบบนี้ หากเรื่องราวระหว่างแม่ของเขากับน้าของเธอ ไม่เข้ามาในมโนนึกอยู่เรื่อยๆ ช่วงสายของวันต่อมา พอใจค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ อาการปวดหัวเมื่อคืนทุเลาไปมากแล้ว เหลือแต่อาการครั่นเนื้อครั่นตัวเท่านั้นที่ยังคงมีอยู่ หญิงสาวรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างกาย จึงหันไปมอง นี่คุณ เสียมารยาทอีกแล้วนะ อย่าเพิ่งด่าสิ จะเรียกว่าเสียมารยาทได้ยังไงล่ะ ก็เธอไม่ได้ปิดประตูนี่ จะเถียงก็เถียงไม่ออก เพราะมันเป็นจริงอย่างที่เขาว่า เธอไม่ได้ล็อกประตูจริงๆ เพราะคิดว่าจะเข้ามาไม่นานแล้วจะออกไปข้างนอก แต่ดันเผลอหลับไปซะก่อน ลุกไหวหรือเปล่า ถ้าไหวก็ไปอาบน้ำได้แล้วไป ถ้าขาคุณยังเกี่ยวขาฉันไว้แบบนี้ คิดว่าฉันจะลุกได้ไหมล่ะ เธอหันมาตามสายตาดุใส่เขา ก่อนที่จะลุกเดินไปเข้าห้องน้ำ คนตัวโตมองตามไปจนลับร่างอรชร จากนั้นเขาก็ลุกเดินกลับห้องตนเองบ้าง หญิงสาวชงกาแฟให้เขาโดยไม่ทำอาหารเช้า เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตนเอง จบตอนที่สามแล้วนะคะท่านผู้ฟังขาแหม ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะคะไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆค่ะ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ